English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ m i X The Next Peak โอ้โห พลังเยอะค่ะวันนี้เลยต้องมาเอาออกซะหน่อยนะคะ เห็นเราพลังเยอะแบบนี้ฝรั่งเขาก็พลังล้นเป็นเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้มาดูภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ พลังเหลือๆแบบนี้นะคะ ฝรั่งเขามาเป็นสำนวนเลยค่ะ นั่นก็คือ full of beans full of beans หมายถึงเต็มไปด้วยพลังโหแบบมีชีวิตชีวา พลังล้นสุดๆ เช่น I'm full of beans. I'm full of beans แหมนุ่นนี่พลังนี่มันเหลือล้นสุดๆ หรือเราจะพลังเยอะเสมอเวลาที่มาออกกำลังกาย I'm full of beans when I'm hitting the gym. I'm full of beans when I'm hitting the gym. พลังมันเยอะมากเสมอเวลาที่มาออกกำลังกายเนี่ย ใช่แล้วค่ะคำว่า hit the gym ก็คือการเข้ายิม หรือว่ามาออกกำลังกายที่ fitness center ถ้าพลังเยอะขนาดนี้นะคะนุ่นว่าไป hit the gym กันเลยดีกว่าค่ะนะวอร์มก่อน ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ m i X The Next Peak และ Beat Active ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ